มุทิตากสินาลัย ร้อยดวงใจผูกพัน ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนพิพัฒน์ราชบำรุง วันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ คุณครูอัญชลีสอนชา ครูชำนาญการพิเศษ คุณครูปฏิทานจันประทัด ครูชำนาญการพิเศษ คุณครูอัญชลีสอนชา เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ณ บ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่ที่ สาม ตำบลเหมืองง่า อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน คติประจำใจ ความมีวินัย นำมาซึ่งความสำเร็จ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพิพัฒน์ราชบำรุง คุณครูอัญชลีสอนชา เป็นบุตรของคุณพ่อคำปันสันสิริ อดีตนายตรวจทางรถไฟ การรถไฟแห่งประเทศไทย และคุณแม่ศรีนวลสันสิริ ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ชั้นอนุบาล โรงเรียนอนุบาลครูยวง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ชั้นป หนึ่ง โรงเรียนดอยติ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ชั้นป สอง โรงเรียนบ้านศรีบุญยืน อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ชั้นป สี่ โรงเรียนสระกำแพง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ชั้นป เจ็ด โรงเรียนอุทุมพรพิสัย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ชั้นม สาม โรงเรียนสตรีสิริเกศ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ชั้นม ห้า โรงเรียนสตรีสิริเกศ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต วิชาเอกสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยมหาสารคาม คู่สมรส นายวารีสอนชา อดีตผู้อำนวยการโรงเรียน สะอาดโนนงามวิทยา ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญ คุณครูอัญชลีสอนชา มีบุตรสองคน นายอัครวัฒน์สอนชา สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบันทำงานที่สำนักงานจัดรูปที่ดิน และจัดระบบน้ำเพื่อเกษตรกรรมที่ สิบสาม จังหวัดกาฬสินธุ์ สมรสกับนางสาวศศิธรแสนพันดอน ปัจจุบันเป็นอาจารย์สอนคณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษา มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ณัฐวัฒน์สอนชา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจ สาขาการตลาด มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ปัจจุบันประกอบธุรกิจส่วนตัว เป็นหุ้นส่วนและผู้จัดการร้านซีรินแบ็คยาร์ด จังหวัดเชียงใหม่ ประวัติการรับราชการ วันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด บรรจุรับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนนิคมกุชินาลาย หมู่หก กิ่งอำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่ โรงเรียนดอนหวายราชบำรุง อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพิพัฒน์ราชบำรุง อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ จนถึงปัจจุบัน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ดิราภรณ์มงกุฎไทย ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เหรียญจักรพรรดิมาลา ผลงานที่ภาคภูมิใจ ตลอดระยะเวลา สามสิบเจ็ด ปี สาม เดือน ยี่สิบเจ็ด วัน ในการรับราชการครู ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ มีการพัฒนาตนเองต่อเนื่องตลอดมา มีความมุ่งมั่นที่จะให้ลูกศิษย์ทุกคนเป็นคนดี มีความรู้ความสามารถ เป็นคนดีของสังคม โรงเรียนมีความเจริญก้าวหน้า เป็นที่ยอมรับของชุมชน มีผลงานที่ภาคภูมิใจ ดังนี้ รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา รางวัลพระพฤหัสบดี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเลขาธิการสกสค รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม จากหน่วยงานเขตตรวจราชการที่ สิบสอง รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง รางวัลครูผู้สอนดีเด่น เนื่องในโอกาสวันครู รางวัลบุคลากรดีเด่น เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบหก รางวัลเข็มเชิดชูเกียรติ และเกียรติบัตร ครูดีที่หนูรัก รางวัลครูดีศรีกมลาไสย ประเภทครูผู้สอน เนื่องในงานวันครู ครั้งที่ ห้าสิบเก้า รับโล่รางวัล ครูดีไม่มีอบายมุข รางวัลเข็มเชิดชูเกียรติ และเกียรติบัตร ครูผู้สอนดีเด่น รางวัลโก ในการประกวดนวัตกรรมของครูประเภทสอง ระดับภูมิภาค รางวัลเหรียญทอง โอเบกอวอร์ด ครูผู้สอนยอดเยี่ยม รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ และเกียรติบัตร หนึ่งแสนครูดี รางวัลครูสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ระดับประถมศึกษาดีเด่น รางวัลเกียรติบัตรเป็นบุคลากรคุณภาพ ประเภทครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย เคยเช้าสายพานพบศพประสาน มีเรื่องเล่าอยู่มากมายหลายตำนาน เคยกล่าวขานคุณความดีมิวางวาย เรือลำนี้ลอยนาทีมิวางพาย ไม่เหนื่อยหน่ายภูมิใจรักในศักดิ์ศรี อุทิศตนเพื่อลูกศิษย์ให้ได้ดี กายยอมพลีอุทิศให้ในวิชา นามแรกนั้นอัญชลีสอนชา ท่านรักษาเกียรติยศและศักดิ์ศรี สอนสังคมคุณธรรมนำดี มีวิถีปฏิบัติงานน่าชื่นชม หกสิบ ปีที่เรียนรู้ ให้ศิษย์ดูแบบอย่างนำทางให้ ถึงครานี้เหลือเพียงรักที่ปักใจ ด้วยสายใยความผูกพันอันตรึงใจ เหนื่อยมากไหมคุณครูผู้ยิ่งใหญ่ สู่เส้นชัยถึงฝั่งในวันนี้ ศิษย์ขอน้อมเคารพสดุดี ด้วยวจีกล่าวเทิดค่าบูชาครู คุณครูรพิพันธ์เจริญธรรมประพันธ์
ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย